มันขึ้นว่าเปิดไฟล์ไม่ได้ครับพี่ ผมเปิดไฟล์ไม่ได้พี่ ทำไมของผมมันเป็นแบบลอยอะครับ โอเคครับผมวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการทำให้เราสามารถที่จะเปิดไฟล์ที่ผมแจกให้ได้นะครับผมนั่นก็คือไฟล์ภาษาไทยนั่นเองโอเคคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปพิเศษสำหรับคนที่เปิดไฟล์ไม่ได้ก่อนอื่นเลยให้เราไปที่ Play Store แล้วเราก็พิมพ์หาแอปนี้นะครับผม เอฟ เอ็กซ์ File แล้วก็โหลดมานะครับผม เอฟ เอ็กซ์ File จะเป็นแบบนี้นะครับผมเสร็จแล้วเราก็เปิดขึ้นมาเลยนะครับผมจากนั้นเนี่ยให้เรากดไปที่ Accept อนุญาตนะครับจากนั้นให้เรากดย้อนกลับ นี่มันก็จะเป็นแบบนี้จากนั้นเนี่ยให้เราไปที่โฟลเดอร์ดาวน์โหลดตรงนี้นะครับเห็นไหมเราก็แตะเข้าไปครับปึ๊บเข้าไปจากนั้นเนี่ยมันก็จะมี Minecraft อยู่ตรงนี้นะฮะแล้วก็เปิดเข้าไปเลย มันก็จะเข้ามาสู่ Minecraft จากนั้นกด Setting แล้วก็เลื่อนไปหา Global Resource Pack กด My Pack กด Active กดย้อนกลับ จากนั้นเปิด Minecraft ขึ้นมาใหม่เป็นไงชอบไหมถ้าชอบกดไลค์ด้วยนะครับ